สวัสดีครับอยู่กับพี่ Cameraman ครับอยู่กับเกมRoblox Plants vs Brainrots นะครับผมโอเค <coughs> พูดติดขัดโอเค มา งั้นก็ขออภัยด้วยนะครับโอเค ก็ไม่มีอะไรครับสรุปอัปเดตนี้ก็ใครเคยเล่นGrow a Garden ก็ ก่อนอัปเดตก็จะมีการ แจกสถานะ mutation ต่างๆนะครับผมก็ค่อนข้าง เป็นเกมที่ทำให้เลิกเล่น Grow a Garden ไปได้เลยนะสำหรับพี่นะสำหรับพี่ก็น่าจะ พอดู Grow a Garden แล้วก็ มันน่าเบื่อละมันซ้ำๆ ก็เลยย้ายมาเล่นเกมพืช vs Brainrots นะครับผมโอเค อัปเดตก็เดี๋ยวไปดูในไลฟ์สดได้เลยนะครับผมก็ได้ไลฟ์แล้วก็ ทำการ rebirth เรียบร้อยแล้วก็มีน้องๆหลายๆคนนะครับผมถามว่าจะ rebirth ดีไหม ถ้าสำหรับพี่ก็ rebirth เลยครับผมเพราะว่า ถ้าไม่ rebirth ก็เหมือนเราหยุดอยู่กับที่เลยครับผมก็ ฟาร์มตัวเก็บตัวไปอนาคตถ้าเราไม่ยอม rebirth สักที ถ้าจะรอระบบ trade เราก็ไม่รู้ว่ามันจะมาเมื่อไหร่นะครับผมเราก็แนะนำให้ ตอนนี้ก็ rebirth เลย rebirth แล้วก็เอาให้ถึงขั้นสุดก่อนอัปเดตหน้า นะครับผมแล้วก็อัปเดตหน้าพออัปเดตมาพี่ก็แนะนำว่า มัน rebirth ก่อน เพราะอย่างอัปเดตรอบนี้มันจะ rebirth ได้ตอนช่วงประมาณ4 โมง 5 โมงปะก็เริ่มทำ quest ได้แหละ เราก็ทำ quest เลยครับผมให้มัน rebirth ก่อนที่ แอดมินจะมาแอดมินอบิวจะมาแจกพวกสถานะอะไรต่างๆนะ ถ้าเรายิ่งทำได้เร็วเราก็จะมีตัว ฟาร์มตัวอะไรยาวๆเลยครับผมอันนี้พี่ก็เรียบร้อยแล้วเนี่ย เพราะว่าพี่ rebirth ก่อนที่มันจะ ยังไงก่อนที่มันจะนี่ ก่อนที่มันจะปล่อย <coughs> สถานะแอดมินมานี่แล้วนี่ครับสถานะมาพอดี <laughs> จะได้พวก golden นะ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวบอสมังกร สำหรับอัปเดตนี้ก็ จะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเรา rebirth ไม่สุดนะเราก็ไม่สามารถตีบอสได้นะครับผม อันนี้ถ้า rebirth ขั้นสุด max ปุ๊บ เราก็จะสามารถตีบอสมังกรได้นะบอสมังกรก็จะอยู่นี่เลย ก็ค่อนข้างดีเลยนะครับผมสำหรับบอสมังกรถ้าอัปเดตหน้าก็ เวลาเราทำมี rebirth มาเราก็ทำการ ตีมังกรแล้วก็จะเป็นตัวฟาร์มเงินสำหรับการ rebirth ครั้งต่อไปก็จะทำให้เรา เล่นได้ง่ายขึ้นนะครับผมแล้วก็แนะนำแค่นี้ครับผม อัปเดตนี้ก็ค่อนข้างสนุกเลยครับผมเพลินๆเลยครับผมอันนี้ก็เดี๋ยว AFK ฟาร์มตัวฟาร์มตังไปเรื่อยๆแล้วครับผมรอ ให้พวกต้นไม้ใหม่มาขายนี่ต้นไม้ใหม่ ยังไม่มาเป็นเห็ดกับ องุ่น ที่มาใหม่นะครับผม <coughs> ยังไงก็ ถ้าน้องๆยังไม่มีพวกต้นไม้ดีๆก็แนะนำอีกอย่างหนึ่งก็ซื้อ อุปกรณ์ไว้นะครับผมช่วยได้นะน้ำแข็งปืนพวกนี้ก็ช่วยได้ครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเจอกันใหม่ครับผม เพื่อโดนยิงใครมายิงน้องแมว โอเคตอนนี้พี่ฟาร์มได้1,200,000โอเค